สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็จะเอาบอนสีโบราณ ที่น่าสะสมมากที่สุดมาให้ชมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไว้นะคะ ราคาของเขาจะไม่ตกแน่นอนค่ะ ส่วนจะมีบอนสีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ ที่นั่นนะคะ เราจะมีบอนสีสวยๆไปแบ่งปันกันค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวแรกนะคะ เราต้องยกให้พญาไกรสรศรีหราชนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นตรงใบนะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยใบเขาจะสีแดงเข้มเลยนะคะ พอโตมาเนี่ยเขาจะกลับกลายเป็นเขียวเข้มออกดำนะคะ จะดูน่าเกรงขามมากค่ะ และค่าราคาเขานะคะ จะบอกว่าต้นเล็กๆเนี่ยมีคนมาขอถามซื้อฟาร์มคุณแม่เปล่ง 2,400 บาทเลยทีเดียวนะคะ ราคาไม่แพ้ทศกัณฐ์เลยทีเดียวละค่ะเพื่อนๆ ถ้าโตๆนะคะ ก็น่าจะเป็นหมื่นขึ้นไปนะคะ ทางสวนเราก็กำลังจะทำ เพิ่มพันธุ์นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีแบ่งปันแล้วเราจะมาบอกอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่2กันนะคะว่าเป็นบอนสีตัวไหนค่ะ สำหรับตัวที่2นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ที่มีคนถามถึงมากที่สุดก็คือพญาขอมค่ะ ด้วยความเข้มนะคะ ความสวยของเขานะ ก้านดำมากๆเลย ราคาของเขานะคะ ก็ต้นเล็กๆเนี่ยประมาณ 600-700 บาทนะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยังหาไม่ได้เลยละค่ะ แต่ถ้าต้นใหญ่ไปนะคะ น่าจะ 4-5,000 ได้นะคะ เพื่อนๆสำหรับพญาขอมต้นนี้นะคะ หรืออาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยังไม่มีนะคะ หาสะสมไว้ค่ะ เพราะว่ามีหลายๆท่านตามหากันอยู่ค่ะ ตัวที่3นะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ สำหรับไกรทองประเสริฐนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นเขาขายกันเนี่ย 600-700 เลยนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยที่เพิ่งเกิดมาประมาณสัก 6-7 เซนนะคะ ขายราคานั้นกันเลยนะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยน้อยคนนักนะคะ ที่เขาจะเอามาขายนะคะ ส่วนมากจะเก็บค่ะ ไม่ว่าลายของเขาหรืออะไรนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับไกรทองประเสริฐเนี่ย ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีนะ อย่าลืมเก็บไว้นะคะ อันนี้สวยจริงๆค่ะนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งจะเอามานำเสนอวันนี้ก็คือหนุมานนะคะ อันนี้คือหนุมานอมพับพานะคะ หนุมานเนี่ยทุกตัวเลยนะคะที่ คนตามหากันเยอะมากๆเลย แล้วก็ ราคานะคะจะไม่ตกเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครมีนะคะเก็บไว้เพื่อทำพันธุ์ได้เลยนะคะ เราคิดว่าน่าจะปีหน้าประมาณเดือนมีนาเนี่ยบอนสีน่าจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดขายไม่ได้ตอนนี้เก็บสะสมไว้นะคะ จะบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องราคานะคะ ช่วงนี้อาจจะเงียบๆ คนเขาอาจจะไปเที่ยวปีใหม่กันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครที่เป็นแนวขายนะคะ ก็ยังไม่ต้องกังวลค่ะ ใครเป็นคนแนวซื้อก็ช่วงนี้ก็สามารถที่ตักตวงซื้อกันได้เลยนะคะ ราคาอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งฝาก ติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะไปพูดคุยกันที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เป่งมาโดยตลอดนะคะ ก็เราจะมีข้อมูลมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ และไม้ฟอกอากาศนะคะ สวัสดีค่ะ